สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับทางช่อง YouTube ทัช ร้อยเอ็ดกับผมทัชร้อยเอ็ดวันนี้นะครับได้มีโอกาส ดีเลยนะครับได้เดินทางมาเที่ยวปราสาทเขาพนมรุ้งอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับซึ่งเป็นปราสาทขอมที่มีความงดงามมากๆนะครับส่วนจะมีอะไรที่น่าเที่ยวชมน่าติดตามเดี๋ยวเชิญทุกท่านตามผมมาได้เลยนะครับ ครับผมตอนนี้ผมก็พาคุณผู้ชมนะครับ เดิน เข้ามาทางด้านหน้านะครับเสาที่ลายล้อมด้านข้างนะครับที่ท่านเห็นเมื่อกี้นี้ก็ จะเรียกเป็นเสานางเลียงนะครับและเส้นทางสู่ปราสาท หินพนมรุ้งนะครับอันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นนะครับ วันนี้ก็มี ผู้คนนะครับ มาจาก หลายจังหวัดมากเลยนะครับ เดินทางมา เที่ยวชมความงดงามของ ปราสาท พนมรุ้ง ซึ่งในแต่ละวันนะครับก็จะ มีนักท่องเที่ยว ทั้ง ในตัวจังหวัดบุรีรัมย์ก็ดีหรือว่าต่างจังหวัดก็ดีหรือจังหวัดใกล้เคียงก็ดีนะครับเดินทางมาเที่ยว ตรงนี้จะเป็นด้านหน้านะครับทางเข้าปราสาทพนมรุ้ง อันนี้ก็จะเป็น พญานาคนะครับ ที่อยู่ตรง ด้านหน้า เขาเรียกว่าสะพานนาคราชนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัวปราสาทด้านหน้านะครับ ปรากฏที่คล้ายๆว่าเป็นปราสาทที่พระอาทิตย์ จะส่องแสงลอดทะลุช่องประตูทั้ง 15 บานของปราสาทพนมรุ้งนะครับในรอบ1ปี จะมีโอกาส เห็นได้1ครั้งนะครับ ก็จะมีทั้งหมดประมาณ4วันนะครับเท่าที่ผมสอบถามจากทางเจ้าหน้าที่ที่อยู่ณแห่งนี้นะครับคือเห็นพระอาทิตย์ขึ้น2ครั้งในเดือนเมษายนและ กันยายนเห็นพระอาทิตย์ตกอีก2ครั้ง ในเดือนมีนาคมและตุลาคมซึ่ง ปีนี้นะครับคาดว่าน่าจะ ตรงกับช่วงเดือนเมษายน ยังไงแล้วนะครับถ้าท่านผู้ชมนะครับสนใจก็ ลองมาเที่ยวได้นะครับถัดมาก็จะเป็นเนี่ยครับเป็นปราสาท ประธานตั้งอยู่ตรงศูนย์กลางของลานปราสาทชั้นในนะครับมีแผนผัง เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าจัตุรัสนะครับ ย่อมุม มณฑปคือห้องโถงรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ มีความสวยงามนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น นารายณ์บรรทมศิลป์นะครับ ที่เป็นศิลปะที่มีความงดงาม มากๆนะครับ อันนี้ก็อยากจะ ให้ท่านผู้ชมนะครับ ที่ ชอบในด้านประวัติศาสตร์ ศึกษา อารยธรรมขอม อารยธรรมเก่าแก่ของ สมัยขอมนะครับ ได้มา เที่ยวชมที่ปราสาทเขาพนมรุ้งกันเยอะๆนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น เจ้าหน้าที่กำลังมีการซ่อมแซมมีการบูรณะ นะครับ อยู่ด้าน ข้างตัวปราสาทนะครับ ก็จะเห็นว่า มีซากอิฐ กำลังก่อสร้าง กำลังรื้อนะครับกำลังปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอยู่นะครับ แต่ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ร่องรอย ศิลปะ ร่องรอยความเก่าแก่ก็ยังมีปรากฏให้ เห็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านหน้าด้านหลังของ ปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับ ซึ่ง ด้านหน้าอีกที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพญานาคนะครับ ที่เป็นศิลปะที่แต่ละยุคแต่ละสมัย อันนี้ก็เป็น ศิลปะสมัยขอมนะครับ ซึ่งมีความสวยงาม งดงามมากๆนะครับ ก็อยากจะ พาคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ ได้มาเที่ยวปราสาทเขาพนมรุ้ง ซึ่งเป็น ครั้งแรกเลยนะครับ ที่ผมได้มาแล้วก็รู้สึกประทับใจรู้สึกแบบ สัมผัสได้ถึง อารยธรรมเก่าแก่ หลายร้อยปีพันปีของสมัยขอม เรืองอำนาจในสมัยเก่านะครับ แล้วก็เห็น โบราณสถานวัตถุโบราณ ต่างๆของที่นี่นะครับ ยังคงถูกรักษา ถูกเก็บไว้อย่างสวยงามนะครับ ซึ่ง หาชมได้ยากจริงๆ หากนักเรียนนักศึกษานะครับ หรือประชาชนที่สนใจอยากจะ ศึกษาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของปราสาทพนมรุ้งก็ดี ปราสาทเมืองต่ำก็ดี หรือ เขาพระวิหารก็ดีนะครับ รับรองถ้าท่านมาทาง บุรีรัมย์ หรือศรีสะเกษก็ดี ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เพราะว่า มีอารยธรรมเก่าแก่ ให้ศึกษากัน มากมายเลยนะครับ รู้สึกว่าที่ผมขับรถมาตาม แต่ละอำเภอของบุรีรัมย์ก็ดีของ ศรีสะเกษก็ดีนะครับ จะพบปราสาท หรือว่าศิลปะสมัยขอม มากมายเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำนะครับสระน้ำโบราณ ที่ใช้ ดื่มใช้อุปโภคบริโภคใน สมัยแต่ก่อนนะครับ รู้สึกว่า ความสวยงาม หรือศิลปะต่างๆนะครับอย่างตรงนี้นะครับก็เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยถ้าใคร มาปราสาทพนมรุ้งต้องได้ชม นารายณ์บรรทมสินธุ์นะครับทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์ของปราสาทพนมรุ้งนะครับเป็นโบราณวัตถุที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของประเทศไทยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโคนนทิ เป็นประติมากรรมวัว ตั้งอยู่ตรงศูนย์กลางของปราสาทพนมรุ้งนะครับ เคียงข้างกับ ศิวรึง โคนนทินะครับเป็น พาหนะของพระศิวะนั่นเอง แล้วก็ด้านนอกนะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศด้านนอกที่ผมเดินออกมาจากตัว ปราสาทตัวประธานนะครับผม ก็จะเป็นบรรยากาศที่ผู้คน มาเดินถ่ายรูปแต่ละมุมนะครับ ยังไงเราก็ต้อง ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟัง ทางช่อง YouTube ทัชร้อยเอ็ด Official นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็น วัดไหนหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สถานที่โบราณของ ที่ไหนในประเทศไทยในภาคอีสานนะครับผมก็จะได้ นำมาอัปโหลดลงในช่อง YouTube ทัชร้อยเอ็ด Official นะครับยังไงแล้วก็ฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ ติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องทัชร้อยเอ็ดกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดี